สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้วันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ วันนี้ตรงกับวันศุกร์นะคะท่านผู้ชมเนาะ วันนี้วันสุดสัปดาห์นะคะแอดมินมีตำลาวแซบนัวนะคะ เจ็ด พฤศจิกายนนะคะ มาแบ่งปันมาฝากท่านผู้ชมเหมือนเดิมนะคะ สามตัวเน้น สอง ตัวเน้นนะคะ แล้วก็ สี่ ตัวนะคะ สาม ตัวรอง สอง ตัวรองแอดแปลงให้เรียบร้อยแล้วนะคะ อยู่ใน ห้า ตัวที่แอดให้ไป ถ้าอยู่ใน ห้า ตัวที่แอดให้ไปไม่หลุดแน่นอนนะคะท่านผู้ชมแอดวินให้เรียบร้อยแล้วนะคะวันพุธที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชมแอดขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ สองเก้าเก้าสอง สองหกหกสอง นะคะท่านผู้ชมเนาะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะส่วนใครที่ผิดหวังที่พลาดนะคะไม่ต้องเสียใจนะคะดูคลิปนี้ให้จบแอดเชื่อว่ามีโชคแน่นอนนะคะ แนวทางที่แอดนำเสนอในวันนี้นะคะ สองทุ่มครึ่งเราไปริมโขงกันเดี๋ยวเราไปลุ้นกันนะคะท่านผู้ชมเนาะ สามตัวเน้นๆเลยนะคะวันนี้อาจจะแตกสี่ตัวแล้วก็สองตัวบนล่างแล้วก็สามตัวก็ได้นะคะท่านผู้ชม ใครที่เพิ่งเข้ามานะคะแอดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องส่องหวย Channel ด้วยนะคะ ทางช่องก็นำเสนอเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะคะ แนวทางที่แอดเอามานำเสนอในวันนี้นะคะ อาจจะแตกสามตัวนะคะท่านผู้ชมเนาะลองพิจารณาดูนะคะชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะท่านผู้ชม แนวทางในวันนี้นะคะแอดเชื่อว่านะคะมีหลาย แอดเชื่อว่าจะนำโชคมาให้ เอฟ ซี นะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ แปดเก้าศูนย์หกศูนย์นะคะท่านผู้ชมแปดเก้าศูนย์หกศูนย์อยู่ในห้าตัวนี้ไม่หลุดแน่นอนนะคะแอดวินให้เรียบร้อยแล้วนะคะสามตัวเน้นสองตัวเน้นใครงบน้อยจัดชุดเน้นไปได้เลยนะคะใครชอบตัวรองก็จัดไปได้เช่นกันนะคะ สี่ตัวแอดก็จับวินให้เรียบร้อยแล้วนะคะทั้งสามตัวสองตัวสี่ตัวนะคะวินวินให้เรียบร้อยแล้วนะคะชอบก็จัดไปได้เลยนะคะท่านผู้ชมเนาะ วันนี้นะคะเดี๋ยวเราไปลุ้นกันนะคะตอนสองทุ่ม ครึ่งนะคะท่านผู้ชมแล้วนี่ก็คือสามตัวรองสองตัวรองแอดแปลงให้เรียบร้อยแล้วนะคะระวังเบิ้ลระวังหามเหมือนเดิมนะคะท่านผู้ชม ตัวเลขที่เอามานำเสนอก็มีเพียงเท่านี้นะคะไม่เยอะนะคะท่านผู้ชมเนาะมันก็จะมีตัวเน้นตัวรองนะคะท่านผู้ชมใครชอบตัวไหนก็จัดไปได้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะมาลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะ แอดเชื่อว่าตัวเลขวันนี้นะคะจะนำ โชคลาภมาให้กับ เอฟ ซี ของ ช่องส่องหวยทุกคนเลยนะคะสำหรับคลิปนี้แอดก็มีตัวเลขมาฝากเพียงเท่านี้นะคะขออวยพรให้ เอฟ ซี นะคะมีโชคมีลาภมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะอย่าเจ็บอย่าไข้นะคะขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะช่วงนี้ฝนตกบ่อยน้ำท่วมบางพื้นที่นะคะเราก็เป็นกำลังใจให้ทุกพื้นที่ให้ทุกคนปลอดภัยนะคะสำหรับคลิปนี้แอดต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้นะคะขอให้โชคดีรวยๆเฮงๆปังๆมันๆทุกคนเลยนะคะขอให้โชคดีตลอดปีและก็ตลอดไปนะคะสวัสดีค่ะ